สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามา เมืองทอง Challenger นะครับ มางาน Motor Expo นะครับ เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน เราซื้อ ticket เพราะว่าเราต้องการจะชิงโชค ซื้อบัตรนะครับ งานน่าจะเลิกสี่ทุ่มเวลาเดินสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปไปดูมอเตอร์ไซค์ กับ รถกระบะนะครับ ที่เล็งๆไว้ก็มี ของ Triumph กับของ Toyota Champ นะครับ Triumph ก็ Speed สี่ร้อย กับ Scrambler สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสัมผัสแรกว่าเป็นยังไงนะครับ เพิ่งเปิดตัวกัน โอเค
อ๋อเดี๋ยวมีรถมาให้ test test ได้แน่นอน
ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Toyota Champ นะครับ ไม่ได้นะครับ เอนได้อย่างเดียว ปรับถอยไม่ได้นะ ห้าแสนแปด
มันไม่หลาย
เครื่องเนี่ยไม่ได้เห็น ใช้กว่าเยอะ มันเกียร์ปากเกียร์
เลเจอร์ไฮก็มีนะ ปรับได้
คือคันนี้ก็คือคันนี้
ท่านผู้มีเกียรติคะผู้ชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ แล้วนะค แต่ท่านยังมีเวลา ご案内申し上げます。ただいま時刻は午後くじでございます。にせんにじゅうさんの本日の入場券の販売を終了。ゆっくりお楽しみください。本日はご来場いただきまして。
各位嘉宾，现在是二十一时整，第四十届已进入展区的参观者，您还能继续在。
ยังอยู่ว่ะ คือคืออันนี้เลยใช่ปะ อ่ะลองก็ได้
ค่ะ มีว่าให้ใส่แต่ว่าต้องต้องซื้อแยกต่างหาก
บวย ผมผมลองต้องใส่ยังไงนะ ใส่ไง ลองใส่ เอ จี วี ผมสิครับ เดี๋ยวนะมันแก่ไงวะ
เอมีค่ะมี
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใส่ได้ใส่ได้ใช้อยู่ มีได้หมวกกันใหม่ มีกระเป๋ามีลายเซ็นด้วย สามพัน สามพันสามร้อยห้าสิบแล้วก็ชิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิวตลอด จะซื้อมอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์มัน นู่นเดิน นานมากเลยซื้อหมวกใส่เลย เดี๋ยว
お客様にご案内申し上げます。
ก็ตอนนี้สามทุ่มครึ่งเรียบร้อยแล้วนะเขาก็ประกาศให้เตรียมตัวกลับละ
ただいま時刻は午後くじさんじゅっぷんでございます。
สามทุ่มเขาก็เลิกขายตัวแล้วครับก็เราไปดูมอเตอร์ไซค์กับรถเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจเรียบร้อยว่า
だいよんじゅっかいタイ国際モーターエキスポにせんにじゅうさんは
ยังนะครับ
あとさんじゅっぷんほどで。
สัมผัสเรียบร้อยนะครับสัมผัสแรกกับเอ่อ Scrambler สี่ร้อย กับ Speed สี่ร้อย ของ Triumph มอเตอร์ไซค์ตัวใหม่ของเขานะครับ ก็ ตัว Scrambler แผ่นมันค่อนข้างกว้างสำหรับตัวเรานะแต่ Speed สี่ร้อย ก็ขึ้นไปคล่อมก็โอเค ตอนนี้รถเนี่ยมัน ได้อีกประมาณ เห็นบอกว่าพฤษภาเลยนะบางรุ่นบางสีต้องเซลล์เขาบอก ก็เลยไม่ได้จองไม่ได้อะไรไปก็เลยต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งก่อน ส่วนรถกระบะที่เราไปดูตัวแชมป์ที่ออกใหม่นะก็ตัวหนึ่งห้าหกแสน ตัวนั้นก็ ดูทุกอย่างก็น่าใช้นะครับแต่ว่า เวลาเข้าไปนั่งเนี่ยไอ้เบาะคนขับเนี่ยมันเบาะปรับถอยหลังไม่ได้ซึ่งมันจะ ทำให้มัน ฟิกอยู่กับที่ แล้ว มันก็ขยับไม่ได้ทีนี้เดี๋ยวรอ อีกสักพักหนึ่งมันน่าจะมีตัวที่ขยับเบาะ ได้เปิดตามมานะก็น่าจะไปเป็น ไอ เอ็ม วี หนึ่งสองสามอะไรของเขาครับ โอเค แล้วสุดท้ายเราก็ได้หมวกมาใบหนึ่งครับ ของ KYT เดี๋ยวกลับไปดูรีวิวทำรีวิวหมวกอันนี้แล้วกัน ส่วนรถก็คง ยังก่อนนะครับก็รอไว้ก่อน โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ